การตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับพ่อ เคยไปกำแพงเพชรไหมเคยไปสมุทรปราการไหม
ตอนนี้ทำงานอยู่สมุทรปราการผมไม่มีลูกผมมีลูกคนเดียว
มันไม่อบอุ่นอีกแล้วอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึก ไม่มีใครรักผมไง ร้องแต่เด็กพี่ร้องตลอดร้องเกือบทุกวันบางทีก็คิดถึงแม่มั่งเพราะไม่ได้อยู่กับแม่อย่างเงี้ยแต่พ่อผมนึกถึงเพราะผมไม่คิดถึงเขาไม่ได้ผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อไง ได้แค่นึกถึงเขาอย่างเดียวถ้าเขาอยู่อาจจะดีมั่งหรือไม่ดีก็อย่างน้อยก็ยังมีคนอยู่ข้างอย่างเงี้ย
ภารกิจตามหาพ่อให้พี่บาสเริ่มต้นขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ หลักประกันของความหวังครั้งนี้มีเพียงเบาะแสชื่อและนามสกุลพ่อจากใบเกิดเท่านั้น การเดินทางไกลล่องใต้ครั้งนี้ ปลายทางจะเป็นยังไงเอาใจช่วยพร้อมกันครับ
ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ตำบล ตลาดอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ เจอ บุคคลที่คิดว่าเป็นพ่อของพี่บาสอยู่ที่นั่นนะครับเดี๋ยวลองไปคุยดูตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วละตำบลตลาดนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ
เดินทางไม่นานเราก็มาถึงพิกัดเป้าหมาย แต่ปรากฏว่าคนที่เรามาตามหาตอนนี้ไม่อยู่ครับ ระหว่างรอพบหน้าหลังนัดหมาย อีเต้ยจึงโทรหาพี่บาสอีกครั้ง เพื่อรวบรวมข้อมูลที่มีให้ได้มากที่สุดครับ
ฮัลโหลครับ
พี่บาสเต้ยนะครับ
ครับผม
พี่บาสแม่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบินครับ
ฮะ
ชื่อบินนะ
บิน
สุบินอ๋อ
ครับ
ชื่อจริงชื่อสุบิน
สุบิน
ชื่อจริงสุบินชื่อเล่นชื่อบินครับ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
นามสกุลเก่าเขาเป็นช่างเทศครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นวงเลิศ
ช่างเทศ
ใช่ครับ
อ่าฮะตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่หรอ
แม่ผมตอนนี้ประมาณ52ครับ51ครับ
52อ่าฮะโอ
อยู่กันที่ไหนนะกับพ่อตอนนั้น
เออตอนนั้นแม่อยู่กินกับพ่อที่ไหน
อยู่ที่เปรมฤทัยครับถนนเทพรักษ์
สมุทรปราการ
กินที่สมุทรปราการนะซอยเปรมฤทัยเหรอครับ
ใช่ครับซอยเปรมฤทัยครับ
อ่าฮะ โอเค ตอนเนี้ยเหมือนจะ ได้เขาคนที่คิดว่าใช่ หรือ ไม่ใช่ 50-50 เลย ก็ต้องโทรมาสอบถามข้อมูล แม่แล้วก็บุคคลใกล้เคียงนี่แหละพี่บาส
ครับผม
แล้วตอนนี้เต้ยอยู่ใต้ เตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมใจนะไม่รู้คำตอบจะเป็นยังไง
อ๋อครับ ได้ ได้ครับครับได้
ตายายชื่ออะไรนะ
ตายายชื่ออะไร
ตายายของแม่ผมจะชื่อบุญครับตาชื่อบุญยายชื่อวี
ตาบุญ
ตาบุญ ยายวีเหรอครับ
ใช่ครับยายวี
อ่าฮะแล้วมีข้อมูลบุคคล อื่นอีกไหมพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันประมาณ กี่ปีครับ
ประมาณ2 ปีอะ2 ปีกว่าๆประมาณ
2 ปี 2 ปีแม่พอจะจำได้ไหมหรือเคยคุยกับแม่ไหมว่าพ่อทำอาชีพอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นทำโรงงานด้วยกันครับ
ทำโรงงานด้วยกันทำโรงงานอะไรครับ
โรงงานแปลงครับแถวหน้าเปรมครับแถวเทพารักษ์
โรงงานอะไรนะ
โรงงานแปลงครับ
แปลงอะไรอ่ะ
พวกแปลงขัดพื้นแปลงขัดห้องน้ำประมาณเนี้ย
อ๋อแปลงขัดพื้น ห้องน้ำ แถวไหนครับทำโรงงานอันนี้
ทำอยู่ตรงถนนเทพารักษ์ครับแถวแถวเปรมฤทัยครับอยู่ตรงถนนเทพารักษ์
ถนนเทพารักษ์
ใช่ครับ สมุทรปราการเหมือนกันครับ
โอเคได้ครับมีข้อมูลอะไรที่รู้สึกว่าจะเชื่อมโยงคุณพ่อกับครอบครัวเราได้อีกไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยครับ
หรอลุงกับป้า ลุงกับป้าของพ่อ อือฮึชื่ออะไรรู้ไหม
ไม่มั่นใจครับแต่ว่าแม่เคยบอกว่ามีญาติอีกคนหนึ่งของพ่อที่ชื่อประเสริฐเหมือนกันครับ
โอเคได้เอาข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ก่อนแล้วก็อยู่เอาตัวอยู่ใกล้โทรศัพท์และเปิดเสียงไว้นะเดี๋ยวถ้าเต้ยเจอบุคคลเป้าหมายแล้วเดี๋ยวเต้ยอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมแล้วเราได้โทรกันตอนนั้นเลยแล้วจะได้ confirm ไปเลย
ได้ครับพี่
ได้เตรียมตัวเตรียมใจวันนี้อาจจะได้บินมาพบคนที่คิดว่าเป็นพ่อหรือเปล่าไม่รู้นะ
ได้ครับพี่โหขอบคุณมากครับ
เนาะตอนนี้ โอเคตื่นเต้นตอนเนี้ย
ครับผม
โอเคครับพี่บาส
ครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ทีมงานรอคอยจนกระทั่งได้พบกับบุคคลเป้าหมายที่คิดว่าใช่ แต่หลังจากเจรจาไม่นานก็ได้คำตอบยืนยันหนักแน่น เขาไม่ใช่พ่อของพี่บาสแน่นอน เพราะการมาครั้งนี้จุดประสงค์ไม่ใช่การปักปำ อีเต้ยจึงทำได้เพียงกล่าวขอโทษและกล่าวลานะครับ
ครับครับ
ฮัลโหลครับพี่
พี่บาสครับ
ครับผม
พอดีมีจะโทรมาแจ้งพี่บาสนะครับหลังเมื่อกี้ได้คุยกับคนที่คิดว่าที่เหมือนที่น้องเต้ยแจ้งพี่บาสอ่ะ
ครับผม
เขาชัดเจนว่าเขาไม่ใช่ครับพี่
อ๋ออ๋อครับ
ใช่ก็ได้พูดคุยถามย้ำแล้วก็คุยเรื่องข้อมูลอะไรแล้วครับเขาแจ้งว่าไม่ใช่ครับพี่
อ๋อครับ มีชื่ออื่นไหมครับชื่อที่เหมือนกันมีไหมพี่
ตอนเนี้ยเป้าที่มีอ่ะมันมี3ชื่ออานนท์นะแต่คนที่ใกล้เคียงที่สุดอ่ะเป็นเป้าเนี้ยแหละที่มากันวันนี้เพราะว่าอีก2เป้าอ่ะเขาอายุแค่38กับ40กว่า
อ๋อ
พี่บาส
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างอะพี่ตอนนี้
ก็ ก็ ไม่อธิบายไม่ถูกอะพี่
หมดหวังยังหมดหวังยัง
แต่ คาดว่า ก็ ยังไม่หมดหรอกพี่หวังก็แต่ก็ มันก็เขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าพี่
อืมผมอันนี้ก็ไม่ชัวร์แต่เนี้ยก็มาตามเป้าชื่อเหมือนในใบเกิดที่พี่บาสให้มาเลยชื่อสะกดเขียนเหมือนในใบเกิดเลยครับแต่ว่าเขาชัดเจนว่าไม่ใช่ครับพี่
ครับผม
ถ้าเปลี่ยนชื่อมันมีในประวัติ
ใช่ถ้าสมมุติมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลอย่างเงี้ยมันจะขึ้นเลยครับพี่
โอ้ครับ
พี่บาสลองคุยกับคุณแม่หรือญาติใครเพิ่มเติมอีกได้ไหมว่าเอ๊ะแบบลักษณะอื่นๆหรือข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมเผื่อมันเอามาประกอบกันได้อีกไหมพี่
อ๋อได้ครับเดี๋ยวลองถามดู
พี่บาส พี่บาส
ครับผม ครับ
เอางี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองประสานไปอีก2คนดูเนาะมันถ้ามันจะยืนยันว่าคนนี้ ปฏิเสธ มาว่ามันไม่ใช่เลยมันก็จะเหมือนตัดหวังพี่จนเกินไปและเร็วเกินไปอะไรเงี้ยเพื่อความมั่นใจกับข้อมูลที่เรามีในมือเดี๋ยวได้โทรถามอีก2คนให้ข้อมูลเป็นยังไงแล้วก็ถ้าใช่หรือไม่ใช่จริงๆเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวเต้ยนำเสนอเคสนี้ไปแล้วก็เผื่อจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเนาะถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวเราว่ากันอีกที
ได้ครับพี่ได้ครับ
เนาะพี่บาสโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ตั้งใจบินมาถึงสุราษฎร์
ครับผม
ตามหาให้เลยแต่ว่ามันเป็นคำตอบแบบนี้ก็ต้องแอบทำใจหน่อยเนาะพี่เนาะ
อ๋อได้ครับโอเคงั้นก็ขอบคุณ
โอเคโอเค ยังไงทีมเต้ยยัง เดินหน้าต่อให้พี่ได้เท่าที่จะเป็นไปได้นะพี่บาสนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคโอเคสู้ไปด้วยกันฝั่งพี่ก็ไปถามข้อมูลจาก
ครับ
แม่แล้วก็ญาติๆมาแล้วกันนะ
ได้ครับผมได้ครับ
โอเคโอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงติดต่อกันอีกที
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับครับพี่บาสครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ลองเรามีเบอร์โทรอีก2คนปะ
มีนะ
โทรถามเลย
เหลืออีก2คนซึ่งอายุไม่ค่อยเข้าเขาเท่าไหร่นัก แต่เพื่อให้สิ้นสงสัยเราตัดสินใจลองโทรไปสอบถามคนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด เท่าที่ความหวังจะเหลืออยู่ณตอนนี้ ลุ้นคำตอบไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับ ติดต่อจากเพจอีเต้ยอีจันครับผม สะดวกคุยไหมครับ ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่ง
ว่ามาครับ
ผมทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับพ่อ ทำ ผมชื่อเต้ย เต้ยทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน
ครับผม
ครับ แล้วทีเนี้ยมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง มีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งอายุ 33 ปี เขาส่งเรื่องมาให้ทางรายการเนี่ยช่วยตามหาคุณพ่อที่พลัดพรากให้หน่อย
ผมไม่มีลูกผมมีลูกคนเดียว
พอเอามีลูกคนเดียวใช่ไหม
ครับผม
อืม พ่อเคยมีแฟนชื่อบินสุบินอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเลย
แต่งงานมีเมียคนเดียว
มีเมียคนเดียว พ่อเป็นคนที่ไหน
คนอ่างทองครับ
คนอ่างทองเหรอ เคยไปกำแพงเพชรไหม เคยไปสมุทรปราการไหม
ตอนนี้ทำงานอยู่สมุทรปราการ
อ๋อ แล้วเคยมีเมียเป็นคนสมุทรปราการเปล่า
ไม่มีครับมีตอนนี้เมียผมอยู่คนนคร
<laughs> เป็นอ๋อโอเคโอเค ได้
เต้ย
เต้ยนะครับ จากเพจอีเต้ยอีจันเพจอีจันนั่นแหละ
ครับผม
ครับผมโอเคงั้นขอโทษที่โทรมารบกวนนะพ่อนะ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
มีคนเลื่อนมือไป
คนอายุเท่าไหร่ 33
อีกคนอายุ 38
ไม่น่าใช่คนเนี้ย
ไม่ใช่แล้วแหละห่างกัน5ปี
มีลูกตอน7 ขวบ อ่ะโอเค งั้นก็เดี๋ยวรอเคส on air แล้วมีเบาะแสให้เดินหน้าต่อค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
เฮ้ยบาสโทรมา
โอเค
ฮัลโหลครับ
พี่บาสโทรมา
ฮัลโหลครับพี่
ครับ
แม่บอกว่าตอนที่เขาสมัครงานน่ะเขาใช้ชื่อในนามประเสริฐแต่แม่บอกว่าชื่อนี้เป็นชื่อของน้าเขาแต่ที่เขาสมัครงานน่ะเป็นชื่อนี้ก็เลยถามแม่เขาหลอกชื่อแม่หรือเปล่าทำไมเขาเอาบัตรประชาชนน้ามาสมัครงานได้
อ้าว
อืม
อืม แล้ว
แม่ก็เลยไม่มั่นใจขึ้นมาทันทีเลย
โอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวลองว่ากัน
ได้งั้นมีประเสริฐอีกหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีพี่บาส
ได้ครับพี่
ก็ ไปตามเป้ามาแล้วนะครับก็ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่า พูดได้ไม่เต็มปาก แต่ก็ถูกปฏิเสธมา อย่าง ชัดเจน นะครับว่าเขา ไม่ใช่ไม่เคยไปมีลูกอยู่ ที่อื่นบวชอยู่ใต้ตั้งแต่ อายุ20ตั้งแต่พ.ศ. 2530 กว่าอะไรเงี้ยซึ่งมันไล่เลี่ยกับช่วงที่เขาเกิด หนึ่งเป้าหนึ่งเดียวที่คิดว่าใช่แน่นอนก็เลยกลายเป็นว่าไม่ใช่ แล้วแล้วก็ไม่มีเป้าอื่นและเป้าอีกเป้าหนึ่งก็คืออายุ47 ปีก็โทรไปถามแล้วว่า ไม่ใช่ไม่มี เขาไม่เคยขึ้นไปทางสมุทรปราการและทางสมุทรปราการแม่ของพี่บาสก็ไม่เคยมาทางใต้นะ ก็ ทำได้แค่เพียง รับปากกับพี่บาสว่าจะช่วยให้เต็มที่ในเมื่อเบาะแสที่เราได้มาเนี่ยเบื้องต้น ไม่มีไม่ใช่และไม่ได้และถูกปฏิเสธมาแต่ว่าถ้าคลิป on air ไปก็ไม่รู้ว่า จะ พบเจอเบาะแสเพิ่มเติมหรือเปล่าถ้าพบเจอเราก็ได้เดินหน้ากันต่อส่วนอีกหนึ่งเบาะแสที่เขาถามเพิ่มเติมแม่ในวันนี้ก็คือ พ่อชื่ออีกชื่อหนึ่ง
เอาชื่อน้ามาเขียนใบสมัครงานที่แม่เล่าชื่อประเสริฐ
ประเสริฐ
ชื่อเล่นชื่อเสริฐ
โอเคเดี๋ยวก็ไปลองตามชื่อนี้อีกขยักหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะใช่มากน้อยแค่ไหนหรืออะไรยังไงเนาะถ้าได้ก็ดีเลยนะครับ
เมื่อเบาะแสชื่อพ่อจากใบเกิดไม่มีทางเลือกอื่นให้เราไปต่อ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ข้อมูลจากคำบอกเล่าและความทรงจำที่มี ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสามารถพาเราไปเจอกับปาฏิหาริย์ได้จริงหรือไม่ ตามลุ้นคำตอบในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่ งนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้
มีน้าหรือว่ามี